อ้าวมีอะไรต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวอย่างไร้สำนึกว่าในวัฏสงสารมีนิพพานครับ
ก็ ยอมรับว่าได้กล่าวว่าในวัฏฏะสงสารมีนิพพาน ในความหมายที่ว่าให้หาค้นพบให้นิพพานในวัฏฏะสงสาร เพราะว่านิพพานนั่นคือความดับหรือหยุดแห่งวัฏฏะสงสาร นี่ก็ดูเองทุกคนกันแล้วกันว่าหยุดหรือดับแห่งวัฏฏะสงสารนั่นจะไปหาที่ไหนจะไปดูที่ไหน มันก็ดูที่วัฏฏะสงสารที่มันหยุดและมันดับนั่นเอง นี่เราก็ พูดอย่างที่พอมองเห็นได้นะ ที่เขาถือกันตามหลักของเขาพวกไหนก็ไม่รู้สอนกันมาอย่างที่เรียกว่า พระนิพพานอยู่ทิศหนึ่งวัฏสงสารอยู่ทิศหนึ่ง ไม่มีวันที่จะพบกันได้ วัฏสงสาร อยู่ สุดฝ่ายนู้นพระนิพพานอยู่สุดฝ่ายนี้ แล้วจะดับวัฏสงสารได้อย่างไร พระนิพพานจะดับวัฏสงสารได้อย่างไร จะดับไฟต้องดับที่ไฟนะนี่พูดกันง่ายๆเด็กๆฟังถูกว่าถ้าจะดับไฟต้องดับลงไปที่ไฟ พอมีความดับแห่งไฟมันมีที่ไหนถ้ามันไม่มีที่ไฟ ความดับไฟมันก็ต้องมีที่ไฟ ความดับแห่งวัฏสงสารมันก็ต้องมีที่วัฏสงสารนั่นเอง เมื่อถือความดับวัฏสงสารเป็นนิพพาน มันก็ต้องหาพระนิพพานที่ความดับแห่งวัฏสงสาร หาความดับแห่งกิเลสที่กิเลสนั่นแหละทำให้กิเลสมันดับลงไปมันก็มีความดับกิเลสที่นั่น นั่นเราจึงบอกว่าหาความเย็น ที่ความร้อน ที่การดับลงแห่งความร้อนนั่นแหละคือความเย็น ปู่ย่าตายายของคนเมืองนี้ก็อย่าเมืองนี้กว้างหน่อยว่าของคน แถบนี้ถิ่นนี้ฉลาดมากนะ ที่พูดว่า มะพร้าวนาลิเกกลางทะเลขี้ผึ้ง คือวัด นิพพานอยู่กลางวัฏฏะสงสาร อุตส่าห์ลงทุน ทำสระน้ำสระใหญ่มีต้นมะพร้าวอยู่กลางสระนั่น เสียเงินค่าน้ำมันรถแทรกเตอร์ไปเยอะนะกว่าจะได้สระนี้มา เพื่อให้คุณไปนั่งดู ดูน้ำในสระ พลิ้วๆอยู่เป็นวัฏฏะสงสารบุญบาปดีชั่วสุขทุกข์แพ้ชนะได้เสียหญิงชาย นั่นเป็นวัฏฏะสงสารคือส่วนที่เป็นน้ำ แล้วพระนิพพานแม้อยู่กลาง วัฏฏะสงสารในกลางสระนั้นก็ไม่ใช่สระนั้นไม่ใช่น้ำ ไอ้ที่ตรงต้นมะพร้าวนั่นเป็นพระนิพพาน ไปดูมันอยู่กลางวัฏสงสารได้โดยที่ไม่ต้องเป็นวัฏสงสาร เพราะมันเป็นความดับแห่งวัฏสงสาร นั่นจึงมีบทร้องว่ามะพร้าวนาลิเกต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้งฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง ก็หมายความที่ต้นมะพร้าวนะฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง คือความทุกข์ไม่ถึง ความทุกข์ไปถึงอยู่แต่ที่วัฏสงสารคือน้ำ ทะเลขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งพอร้อนก็เป็นของเหลวพอเย็นก็เป็นของแข็งนี่คือบุญและบาปดีและชั่วมันคู่กันอยู่อย่างนี้ นิพพานต้องเหนือนั่นต้องเหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหนือชั่ว ก็เหนือความทุกข์ ก็เหนือวัฏฏะสงสารคือหยุดวัฏฏะสงสารดับวัฏฏะสงสารแต่มันก็ดับที่อื่นไม่ได้ มันก็ดับที่วัฏฏะสงสาร ถ้าเหนือวัฏฏะสงสารมันก็อยู่เหนือวัฏฏะสงสารที่เรามองเห็นได้อยู่ ว่าอำนาจอิทธิพลของวัฏฏะสงสารทำอะไรแก่พระนิพพานไม่ได้ ถึงกับพูดว่าที่นั่นฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง ที่นั่นถึงได้แต่ผู้พ้นบุญ พ้นบาปมาแล้วมาติดอยู่ที่บุญพ้นบุญแล้วจึงจะไปที่นั่นคือ พระนิพพาน นี่เราจึงยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่า ค้นพระนิพพานนั่น ต้องดูที่วัฏสงสารและดับมันเสียให้ได้ ต้องการความเย็นก็ดับความร้อนเสีย ดับความร้อนที่ไหนมีความเย็นที่นั่นดับวัฏสงสารที่ไหนมีพระนิพพานที่นั่น ดับกิเลสที่ไหนก็มีพระนิพพานที่นั่น ดับน้อยก็มีน้อยดับมากก็มีมากดับชั่วคราวก็มีชั่วคราวดับถาวรก็มีถาวร ท่านอย่าไปค้นหาที่อื่นเลย จะดับทุกข์ต้องดับที่ความทุกข์ อย่าเอาไปไหว้คนละอย่างคนละแห่ง ความทุกข์อยู่ที่บ้าน เครื่องดับทุกข์อยู่ที่วัด แล้วเมื่อไรมันจะเจอกัน มันมีความทุกข์ที่ตรงไหนมันก็ต้องดับทุกข์ที่นั่น ยังขอยืนยันต่อไปว่า ให้ค้นหานิพพานในวัฏฏะสงสาร ให้ค้นหาความเย็นที่สุดกลางเตาหลอมเหล็กที่กำลังลุกโชนอยู่ ถ้าโง่ก็คงไม่ฟังไม่ออกถ้าไม่โง่เกินไปก็คงจะฟังออก ว่า ดับทุกข์ก็ต้องดับที่ความทุกข์ดับร้อนก็ต้องดับที่ความร้อนดับวัฏสงสารก็ต้องดับที่วัฏสงสาร เราจึงจะได้ความเย็นหรือพระนิพพานมาที่ตรงนั้นเองตรงนั้นเองยืนยันว่าตรงนั้นเอง